สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานะฮะให้แชร์แชร์นะครับประสบการณ์กรณีที่ ผู้มุ่งหวังบอกว่าเตรียมไว้แล้วพอแล้วนะครับ ครบแล้วในสิ่งที่เรากำลังนำเสนอนะครับถ้าเจอปัญหาแบบนี้เป็นว่าคนคนนี้เขาได้เตรียมเงินไว้แล้วแต่บังเอิญว่าเขายังทำงานอยู่เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรผมนำเสนออย่างนี้นะครับ สมมุตินะครับว่าวันนี้นะครับ เราได้ไปนำเสนอเรื่องกองทุนการศึกษาบุตรของเขา เราคุยกันแล้วว่าเขาต้องการ ให้บุตรเขาเรียนหนังสือสูงๆแล้วเขาบอกว่าจากวันนี้ถึงเรียนจบอ่ะเขาใช้เงินประมาณอยู่สองล้านบาท แล้วก็เขียนเลขสองล้านไว้อย่างนี้ และปัจจุบันนี้คนคนนี้รวยนะฮะมีรายได้ดีนะครับรวยนะครับมีเงินเก็บส่วนตัวอีกประมาณหนึ่งล้านบาท นะครับหนึ่งล้านบาทอันนี้หวังว่าเก็บไว้ใช้ตัวเองกับคู่สมรสนะครับหลังเกษียณแต่ปัจจุบันเขามีรายได้อยู่เดือนประมาณ หนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาทบังเอิญว่าคนคนนี้เขามีอายุดีอยู่ที่สี่สิบห้าปี นะครับถ้าเจอโจทย์อย่างนี้ ตัวแทนมือใหม่ๆจะมองเงินก้อนนี้จะมองเงินก้อนนี้ซึ่ง เขาก็ยืนยันว่าเงินก้อนนี้เขามีไว้เพื่อเป็นทุนการศึกษาบุตรเตรียมพร้อมแล้วนะครับอันนี้เอาไว้หลังเกษียณเขาบอกว่าเขาห่วงมากเขาไม่อยากให้เราแตะต้อง คำว่าห่วงมากคือแตะต้องไม่ได้นะครับ ถ้าเราเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ การขายมันจะลำบากเพราะเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วเขามีแล้วเขาจะไม่ยอมซื้อประกันแล้ว ให้เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ พี่ครับวันนี้ผมเข้าใจว่าเงินก้อนนี้พี่เตรียมไว้เพื่อเป็นทุนการศึกษาบุตรเงินก้อนนี้ผมเข้าใจว่าพี่เตรียมเพื่อหลังเกษียณ แต่ปัจจุบันคุณพี่ยังทำงานอยู่และยังมีรายได้อยู่นะครับพี่ครับ อันนี้คุยกันเล่นๆนะ สมมุติเล่นๆว่าวันหนึ่งนะครับคนคนนี้เกิดลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้เป็นไปได้หรือไม่ว่าระหว่างที่เขากำลังทำงานเป็นไปได้ไหมและระหว่างที่ เขากำลังสร้างอนาคตอยู่นะครับมนุษย์ทุกคนมีโอกาสพิการ เป็นไปได้ไหมว่ามนุษย์ทุกคนมีโอกาสล้มหายตายจากถ้ามันเกิดขึ้นเงินก้อนนี้ก็จะหายเงินก้อนนี้ก็ต้องออกมาใช้เงินก้อนนี้ก็ต้องออกมาใช้ นะครับ ดังนั้นเงินก้อนนี้เราประสงค์ว่าจะให้ลูกเรียนหนังสือเงินก้อนนี้ เราหวังว่าจะเอาไว้ใช้เกษียณอายุแต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นก่อน นะครับเขาต้องหยิบออกมาใช้ก่อนอย่างแน่นอน นะครับดังนั้นวันนี้ถ้าผมมีข้อเสนอพิเศษถ้าผมมีวิธีรักษาเงินสองก้อนนี้ได้รักษาเงินก้อนนี้ได้พี่ว่าสนใจไหมแม้มันเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นนะครับวันนี้ผมชวนคุณพี่เก็บปีละเดือนคือผมชวนพี่เก็บเงินปีละ หนึ่งแสนบาท พี่ครับถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นผมจะหาเงินเดือนล่วงหน้าให้พี่ สามถึงห้า ปีพี่ว่าน่าสนใจไหมโดยที่เงินก้อนนี้ยังอยู่เหมือนเดิม โดยที่เงินก้อนนี้ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับถ้าเกิดล้มหายตายจากก็ มีเงินเดือนจ่ายล่วงหน้าให้ สามถึงห้า ปีเงินก้อนนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเงินก้อนนี้ยังอยู่เหมือนเดิมมีมรดกขึ้นใหม่ก้อนหนึ่งนะครับอย่างน้อย สามถึงห้า ปีของรายได้ของพี่ ต่อปีพี่ว่าน่าสนใจไหมนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นหากอุบัติเหตุเจ็บป่วยรักษาตัวฟรียังมีรายได้เหมือนตอนที่ทำงานได้พี่ว่าน่าสนใจหรือไม่ นะครับ สรุปผมไม่ได้มุ่งหวังที่เงินก้อนนี้เลยผมไม่ได้มุ่งหวังที่เงินก้อนนี้เลยผมมีแต่รักษาให้เขานะครับเงินสองก้อนนี้และยังรักษาเงินก้อนนี้ให้เขาด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นนะครับดังนั้น วิธีการของเราอย่าไปมุ่งที่ทรัพย์สินที่เขามีแล้วจงมุ่งไปที่ทรัพย์สินที่ยังไม่เกิด นะครับเพราะคนส่วนมากหามาได้แล้วหวง เขาหวงถูกต้องแต่เราต้องช่วยรักษา นะครับถ้าเพียงเขาทำสัญญากับเราขึ้นมาแค่หนึ่งสัญญาเขารักษาเงินสามก้อนนี้ได้อย่างสบายแม้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นขอบคุณครับ